นางลัดดาวัลย์ ศานตินิรันดร ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคงทองวิทยา เกิดเมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ณ ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สมรสกับนายธนาดุล ศานตินิรันดร มีบุตรธิดาสองคน ประวัติด้านการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนจันทร์ประดิษฐาราม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ จังหวัดปทุมธานี ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ บางแสน ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนคำเพิ่มวิทยา จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับห้า โรงเรียนปรีดารามวิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนปรีดารามวิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนงิ้วรายบุญมีรังสฤษดิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนใหญ่ จังหวัดราชบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแหลมบัววิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลวงวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรยานวิทยา และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคงทองวิทยา รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี แปด เดือน เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่สาม โรงเรียนภัทรยานวิทยา รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่สี่ โรงเรียนคงทองวิทยา โล่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาจากคุรุสภา โล่ประกาศเกียรติคุณกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น จากสมาคมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย รางวัลนวัตกรรมดีเยี่ยมด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับภาค จากสำนักงานศึกษาธิการภาคสอง รางวัลพระพฤหัสบดีประเภทหน่วยงาน จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลวัฒนคุณาธรประเภทหน่วยงานจากกระทรวงวัฒนธรรม ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อ คุณแม่ ครอบครัว พี่ๆผู้บริหารอาวุโส ผู้บังคับบัญชา เพื่อนครู และนักเรียนทุกคนที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมผลักดัน ส่งผลให้ผู้อำนวยการลัดดาวัลย์ ศานตินิรันดร ประสบความสำเร็จในทุกตำแหน่งหน้าที่ จวบจนถึงวาระเกษียณอายุราชการนี้